หายใจเข้า4วิค่ะ หายใจออก4วิค่ะ ครั้งที่2นะคะ หายใจเข้า4วิ หายใจออก4วิค่ะ ครั้งที่3ค่ะ หายใจเข้า4หายใจออก4ค่ะ ผ่อนคลาย เราจะปรับเป็นหายใจเข้า4หายใจออก5นะคะ ถ้ารู้สึกโหยลมหายใจ หายใจไม่ทัน ให้กลับไปที่สเต็ปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือหายใจเข้า4หายใจออก4พร้อมแล้วไปกันค่ะ หายใจเข้า4วิ หายใจออก5วิค่ะ หายใจเข้า4วิ หายใจออก5วิ หายใจเข้า4วิค่ะ หายใจออก5ผ่อนคลายค่ะ รอบต่อไปนะคะ หายใจเข้า4หายใจออก6ทำ3ครั้งด้วยกัน พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หายใจเข้า4 1 2 3 4หายใจออกนับ1 2 3 4 5 6รอบที่2นะคะ หายใจเข้า1 2 3 4หายใจออก1 2 3 4 5 6รอบสุดท้าย หายใจเข้า1 2 3 4หายใจออก1 2 3 4 5 6ผ่อนคลายค่ะ2เซตสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า4หายใจออกให้ได้7ค่ะ อย่าลืมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าโหยลมหายใจให้กลับไปสเต็ปก่อนหน้าเสมอนะคะ พร้อมแล้วเรามาฝึกกัน3ครั้งค่ะ หายใจเข้าให้ได้4วิ หายใจออก1 2 3 4 5 6 7รอบที่2นะคะ หายใจเข้า4วิ หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 ดีมากค่ะ รอบสุดท้ายหายใจเข้าค่ะ หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 ผ่อนคลาย เซตสุดท้าย หายใจเข้า 4 หายใจออก 8 วิ 3 ครั้งด้วยกันนะคะ พร้อมแล้วหายใจเข้าให้ได้ 4 วิค่ะ หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 รอบที่ 2 หายใจเข้า 4 วิค่ะ หายใจออก รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า 4 วิ 1 2 3 4 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 ผ่อนคลาย